สลากกินแบ่งออกพี่น้องเอ้ยอยู่
ครับผม
รวยยกช่องไหมมาเอง
เนาะครับเนาะอ่า
ครับ
ค่ะ
รวยยกหอ
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะหวัดัดีค่ะ
บแม่ครูสวัส
ะ
หวัดดีค่ะหวัดดีเอฟ
ดีครับสวัสดีครับเจวัน
ซีเด้อค่ะเด้อสุผู้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สุคนอยู่ทางไกลทางไกลบ่ถืกก็เบิ่งได้คือกันทำใจซะก่อน <laughs> แม่ครูก็อธิษฐานอยากให้ถูกทุกคนนั่นล่ะค่ะ
แม่น ค่ะแม่ครู
แต่ว่ามันก็คือปู่ว่านั่นล่ะหั้นเราไปเบิ่งคลิปเพิ่นเว้า ปู่ก็เลยว่าคนมันก็รวยบ่พร้อมกันเนาะ
ครับผม
มันก็สิมีผู้ได้ผู้บ่มันแล้วแต่โชคแม้แต่แม่สมพรมาถามคักๆเลาบ่คักเลายังกลับมาถามอีก
อืม
อืม
ปู่ให้ค่าน้ำมันเลาเก้าสิบห้าคักๆนี่
ครับผม
ก็ยังไปตีเป็นเก้าหนึ่งห้า
<laughs>
แล้วปู่ว่ายังให้ตรงๆก็ยังไปตีตัว
เก้าสิบห้า เพราะว่าบางเที่ยบางทีเพิ่นบอกตรงหลายก็บ่ได้มันก็สิผิดพลาด แต่ว่าเราก็พิจารณาเบิ่งแม่แม่สมพรเลามาอันอันคักๆเนาะ เอาตอบมาหาพ่อแล้วตอนสิกลับพ่อก็สิให้ค่าน้ำมันรถได้จักเก้าสิบห้าบาทเลาก็ว่าเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็กลับมาใหม่อีกบัดนี้มากับนกแก่นแว่นนกแก่นแว่นน่ะเสียกมาฮ้องเก้าสี่บ่เก้าห้า
<laughs>
นี่ล่ะเนี่ยมันพลาด
เออ
อืม
เอาก็ยังบอกไปไหว้นั่นเด้ค่ะแม่ครู
มันจะตัดปีกออกให้ไม่ให้บินไก่พอดี
เออแต่ว่าปู่ว่าให้ไปไหว้
ปู่ยังบอกให้ไป
อืม
แต่ง
สักการะบูชาเด้ค่ะขัน
เออ
อืม
บอกพวง
หากับพวงมาลัยเก้า
ให้แต่ง
มาลัยเก้า
พวง
ขันห้าพวงมาลัยเก้าพวงบ่แม่นขันเก้าเลาก็ว่าอยู่ดอก
พวง
แม่นครับ
แต่ว่าเพียงแต่มื้อสุดท้ายให้ไปแต่งอั่นไปหาพญานาคเด้อแต่งขันห้าแล้วก็พวงมาลัยเก้าพวง
อืม ครับครับ
หามาแปดมาพา
อืมนั่นแหละ
อืม
เพิ่นว่า
นั่นล่ะ
<laughs> นี่ล่ะ
คัน เลาก็เว้ามันก็มีปัญหาหลายอย่างเนาะค่ะ ที่
ครับ
ถ้าเราเบิ่งตามติดตามคลิปสิรู้จัก
ครับ
นี่ล่ะผู้ลางคนโทรมาหาแม่ครูเอาตัวเน้นเน้นเน้นมันก็จักสิว่าเน้นจั่งใดเนาะคือจั่งโค้งสุดท้ายจั่งซี้ล่ะ คือเพิ่นให้มา
อืม
เก้าศูนย์แม่นบ่เก้าศูนย์เก้าสี่จั่งซี้
ครับครับ อืม
มันก็เราก็ไปลืมเก้าห้าซะบาดนี้
อืม
ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปแต่ทีแรกสิเห็น
ครับ
นี่ล่ะแม่ครูก็ซื้อแต่ทีแรกซื่อซื่อเดะที่ได้เนี่ย
อืม
ได้ชุดห้าใบชุดสามใบ
ครับผม
เนี่ยชุดสองใบก็มีแต่เก้าห้า
ครับ
แต่ว่าห้าเก้าแม่ครูก็หลายคือกัน
ครับ
เก้าศูนย์ก็เยอะคือกันเก้าศูนย์ก็เพิ่นบ่ซื้อเดะแม่ครูก็ซื้อคือกันผู้ลางคนว่าซื้อบ่ได้แล้วทุนบ่หลายคันเราทุนบ่หลายเราซื้อถิ้มไว้อย่างละใบก็ได้เนาะ
ครับ
แม่นครับแม่น
อย่างละใบสองใบพอได้ลุ้นน่ะนะ
ครับครับ
ครับผม
เราบ่ได้ถึงซื้อถึงขนาดว่าสิซื้อหมดมี <laughs> เราก็พิจารณาเบิ่งแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าผลสุดท้ายก็ได้อาศัยปู่นั่นล่ะ
ครับผม
แม่ครูก็ฝันบ่คิ้วคือเก่าอืม
<laughs>
งวดว่างหั้นก็คือคิ้วอะนะ
เออ
ก็สิเก่งกว่าปู่บ่ได้บัดใดแท้บัดใดแท้ก็ต้องอาศัยปู่คือเก่า
เออ
ยอมสยบปู่คือเก่านั่นล่ะผลสุดท้าย
เออ นะครับเนาะ
คิวก็คิวได้งวดเดียวเท่านั้นล่ะ
เออ
คิวเจ็ดสองก็บ่ได้เต็มที่เดะล่ะ
แต่ปู่บ่ให้ก็บ่ได้
อันทางนั้นแม่ครูฝัน อันนี้ก็ถือว่าได้เต็มที่อยู่ ได้ไคกว่าอั่นเจ้าของฝันอยู่
ครับผม
เพราะว่าบ่ค่อยเชื่อความฝันเจ้าของปานใดแม่ครู แต่ว่าบางบางหั้นมันก็เข้าเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ได้อยู่แต่บ่ได้หลาย แต่ว่างวดนี้ถือว่า ถือว่าปู่ให้แก้มืออยู่ก็ได้หลายเติบ
ครับผมเนาะ
คือวันกับเอกได้หลายอีหลี เขาได้หลายอยู่ แต่ว่าเพราะว่าไอ้วันก็ไปฝันอีกบ่แม่นติ
จ้า
และปู่ก็ไปท้วงรถเขาอีก แล้วไปท้วงไอ้ไอ้เอกอีก
ค่ะ
มื้อมื้อเช้านี้เด้เบิ่งคลิปสดสดร้อนร้อนเด้
<laughs> ค่ะ
เลาเว้าว่าจั่งใดเลาเว้าว่าสิมีโชคใหญ่ติเอก
ค่ะ
สิได้โชคใหญ่นั่นล่ะ
แม่น
เจ๊เอกเป็นหลักสื่ออยู่เด้อซั่น
เออ <laughs> นั่นล่ะมันก็ห่าเที่ยโชคบ่พร้อมกันเนาะค่ะ มันก็
ครับ
ได้บ่พร้อมกันก็ทำใจซะก่อน ผู้ลางคนอาจสิบ่ทันตรวจลอตเตอรี่อาจสิมีรางวัลก็มีเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เอาขอให้กำลังใจ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนอยู่ทางบ้าน เพราะว่าผู้ใดก็อยากเฮ็ดอยากสร้างหมดเนาะ คันปู่บ่ให้ก็บ่มีเงินสิไปสร้าง เพราะว่าแม่ครูก็สิได้เฮ็ดกฐินค่ะ
ครับ
ครับผม
กฐินก็สิเอาไปรวมนำเพิ่นก็คือวันวันที่ห้าสิแก่กองกฐินไป เพราะว่าจององค์กฐินอยู่วัดปู่เททองเนาะค่ะ
ครับ
ต้องครบต้องครบห้าสิบหกเห็นบ่
อืมห้าสิบหกกับพริกโอ
เออห้าสิบหก้ก็พลิกหัวเป็นห้าสิบเก้าเนาะ
แม่ครูหัว
อืมแม่น
อืม
ครบห้าสิบหกนั่นล่ะ
อืม
แล้วก็มีคำมีหลายอย่างที่ผู้ปู่ว่า
อืม
ไปสร้างพระสังกัจจายน์ต้องไปจมเก้าสิบห้าคน
ครับครับ
ครับผม
จั่งสิขึ้น
ครับ
คันจั่งซั้นพระสังกัจจายน์หัวมันเศียรเพิ่นก็บ่ขึ้น
ครับ
นั่นล่ะเราก็กดไปเบิ่งในคลิป
ครับ
ภาสิว่าแม่ครูออกแล้วจั่งมาเว้าให้คนฟังมันบ่แม่นค่ะ เพราะว่ามันก็มีคลิปแต่เริ่มต้นแม่นบ่
มีครับมี
ครับผม
คือเริ่มต้น
ทุกช่องเลยครับ
เนี่ยล่ะค่ะ บัดนี้แม่ครูก็ซื้อแต่เริ่มต้นที่ได้ ปกติบ่ได้ เพราะว่าเลขตัวนี้บ่มีขาย
ครับผม
ครับ
<laughs> แม่นแม่นบ่มหาเฮง
ครับผม
มื้อนั้นไปวัดปู่เททองเห็นว่าว่าเก้าสิบห้าคนถามผู้ใดว่าบ่มีครับ
อ่า
ตัวนี้หมดแล้วแม่ครูว่าซั่นห้าเก้าเก้าห้าบ่มีแล้วมีผมสิเอามาส่งดอก
แม่น มีแต่ช่วงต้น
มันมาอยู่พี่ค่ะ
ว่าซั่น
ๆมาอยู่
พุ่นน่ะเบิ่งของวันดูบาดนี้อันนี้ของ
เกวัน ไปอยู่น้ำเกวันเบิดครับ
อัน
มาอยู่กับเจ๊วันเหรอ
มันเลยว่ามี
อันอันอันบ่แม่นบ่บ่ได้ปนกันเด้อครับวันผู้ละคนว่าสิว่าบ่แม่นเอาของวันมาปนเนี่ยวันอย่าหลงกับของ
ครับครับ ครับ
เออ
แม่เด้อ
ว่า
นี่เอามาเอามาให้เบิ่งแล้วดิเจ้
แม่ห้ามห้ามร้อยเอาของหนู
บ่แบ่งตายดอกเนี่ยบายกันบ่ได้สิ
ให้
ครับครับ
เข้าอีก
ให้ถึง
ครับ
อันนี้ของแม่ครูนะคะอันของวันอย่าเอามาไก่ของแม่เด้อสิหลงกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าของแม่มีสูตรหาใบหลายกว่า
ของหนูได้เลขท้ายสามตัวนั่นเนี่ยค่ะแม่
ครับครับ
เอ
สามสองใบเลยค่ะนี่
อพุ่น
ครับครับ
เออ
โอ้เลขท้าย
สามสามหนึ่ง
โอ้
เออ
พุ่นน่ะเพิ่นได้
ค่ะนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นน่ะได้หลายคือกัน
อืม
แต่แต่ว่าแมนค่ะในความฝันฝันว่าเลขออกหา
คนละอันเด้อเนี่ย
ครับสองกำครับสองกำ
เก้าบ่ได้เงินปู
<laughs> เก่าบ่ได้เงิน
เต็มเต็มเลย
เออ
ครับ
ปูเลยบอกว่า
นี่ล่ะ
ให้ไปเอาเก้าหาเด้อลูกรางวัลหลาย
โอ
ครับ
เข้าไปก็สิ
้
บอกยิ้มแล้วรวยแล้วลงไปกับบัดเจ๊เอกไปเอาเด้อลอตเตอรี่นี้จาก
หลงกัน ว่าคือบอกคักโพด
ครับ
ก่อน
พ่อบัดนี้ล่ะเพิ่นมานั่งท่าขายอยู่เนี่ยก็ปู่เลยว่าไปลงไปเอาว่าซั่นเก้าห้าน่ะว่าซั่น
ยังว่ามื้อนั้นแม่ครูเอาผิดยังมาแก้อยู่เนาะ
จั่งใดจั่งแล่น
อืม
อืม
แม่ครูบอกว่าเก้าเจ็ดบ่แม่นบ่แม่นเก้าเจ็ดปู่บอกไปเอาเก้าห้าค่ะ
อืม
อืมอันอันแม่ครูเว้าผิดซื่อๆ
บอกวันไปเอา ค่ะแม่เลยมาแก้ให้
แต่ว่าอันความเป็นจริงก็คือปู่บอกเก้าห้า
ปู่บอกให้ไปเอาเก้าห้าค่ะ วันจะเลยได้เก้าห้าย้อนปู่บอก
เพราะว่าแม่ครูมักเก้าเกียรติเนาะ
เออเลขเลขฝันเนี่ยเต้
ว่าจะได้ว่าจะ แมนค่ะว่าจะซื้อ
เออ
ก็เหยียบถืออยู่เดะล่ะสามเกียรติกับเก้าเกียรติ
หลาย โอ้แม่ครู่ค่ะเห็นบ่
ก็มีเกียรติอยู่เดะล่ะ
เก้าห้าห้าห้าเก้าบ่ได้เงินอีหลีค่ะเนี่ย
เนี่ยมุว่าพากันซื้อหาเก้าคัก
เออ
อืม
เก้าแต่ว่าเก้าหาก็ได้อยู่อืม
นี่ปู่ปู่มาทวงเลยมาเอา บ่นั้นบ่เอาจักใบค่ะ
อื
อืม
ม
ค่ะ
ท้องก็ได้เต็มว่าซั่น
ได้สู้สู้เขา
อืม
สู้อืมได้อยู่ใครอยู่ดอก
เจ้า
เฮกันเฮ็ดเฮกันหมดอยู่ดอกตี้เนาะ
อืมได้เฮถือว่าดีแล้วล่ะยิ้มแล้วรวยก็ได้
ส่วนสายค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
ได้รางวัลปลอบใจ
แตงโมก็ได้ที่คือจั่งปู่ท้วงนั่นล่ะ
ครับ
อืม
พ่อไสวก็ได้เจี๊ยบมหา
หลากหน่อยก็ได้
ได้เบิด
เฮงก็ได้นาคน้อยก็ได้
เก้าห้า
นาคใหญ่บ่ได้นำหมู่
เพราะว่าบ่ได้ซื้อ
เพราะว่านาคใหญ่ปู่บ่ให้ซื้อ
ครับ
เออเพิ่นบ่ให้ซื้อเพราะว่ามันบ่ทันมีโชค
นางน้อยจักสิซื้อเลขตัวใดเนาะไปจับลอตเตอรี่ไปเก้าห้าห้าเก้าก็ได้เงินดอกว่าซั่น
อืม ได้ได้อีหลีก็เว้ากับนาคน้อยอยู่เดะบัดนี้ปู่เลาว่าเก้าสี่เก้าสี่คนมาผู้ลางคนมาปู่อาจสิบังเนาะมันก็บ่รู้จักดอกแม่ครูก็บ่รู้คือกัน
ครับ
บัดนี้เอ้าปู่เก้าสี่ตินาคน้อยเลยว่าคนลงไปก็ยังว่าเก้าห้าซั้นฮ้ายให้นาคน้อยเดะบัด
อืม
ก็ยังว่าเก้าห้าอย่าปากว่าซั้นเลาละว่าไปไอ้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 อั่นไอ้ขำแกก็เลยจำได้แกก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่นั่นล่ะ
อัน
ซื้อไว้อยู่เดะว่าซั้นว่า
แม่นค่ะปู่ก็มาบอกตอนสุดท้ายเด้อค่ะมื้อเช้านี่
อืม แต่ว่าก็บ่ได้หลายดอกแต่ว่าก็ได้อยู่
เก้าเก้าสิบสี่บ่น้องเจี๊ยบ
อืม
อืมให้ใส่ขันขันห้าพร้อม
อืม
อืม
วันเลยบอกพี่เจี๊ยบ
อืม
อย่าลืมขันห้าเด้อเก้าสิบสี่ขันห้าพร้อมห้าเก้า
อืมแม่นแม่นแม่น
อืม
เพราะว่าปู่สิให้ตลอด
เออ
อืม
ค่ะ ต่องวดเด้อค่ะนี่เลขตัวนี้
ครับผม
คิวที่ห้าลำดับที่เก้าสิบแปด
อิหยังล่ะ
อืม
อืม
แม่นบ่ค่ะ
เออ
ครับผม
ตั้งแต่
บ่ขึ้นก็ได้เออ
เริ่มต้นเลย
อืมบ่เป็นหยังดอกแล้วว่า
จั่งใด เออ
บ่ขึ้นก็ได้ว่าซั่นเด้
เออบ่
ไม่ได้ขึ้นแต่แต่
เออ
ขึ้นก็ได้บ่ขึ้นก็ได้
เอานะครับเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งอ่ะ
ครับ
อืม
โอ้ยลืมเบิ่งพญานาคปูเนาะ
สิว่า จ้ะบ่เป็นหยังค่ะเออแม่นาคน้อยเฉยๆ
พญานาคโอเคนี่เนาะ
พญานาคโอเค
ค่ะ เออ
พญานาคโอเคนี่เนาะศูนย์สามนี่เนาะ
โอ้
พญานาคก็ยังมาโอเคเนาะศูนย์สาม
ศูนย์สามเจ็ดติไอ้พญานาคก็เจ็ดเศียร
ศูนย์สาม
เออ
พญานาคมีเกียรติเนาะ
เนี่ยค่ะ
เออเออแม่นแม่น
เออ
พญานาคว่าโอเค แต่ยาติตีไปหมดตัวแล้วศูนย์สาม
ให้ยกมือได้แด่ปู่ว่าเฮ็ดหยังให้มันได้แด่
เออ
เดี๋ยวสิมาตองวัดกับปู
สิมาสัญญากับปู่อีกติ เพิ่นสัญญาเพิ่นสัญญากับปู่หยังบุ
ค่ะ เดี๋ยวสิมีเซอร์ไพรส์อยู่ค่ะอยู่ในใจนี่ค่ะ
อืม อ่าแล้วคอยติดตามไปเรื่อย
ค่ะบ่มืออื่นกับมือฮื้อนี่ล่ะ
ครับ
ๆอืม
สาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวปู่ปู่ตาพระเจ้ามารับขันลูกหลานได้มาคารวะปู่ นิมนต์เด้อปู่เด้อ ไม่ว่าได้พอไม่ว่าได้พอค่ะ โอ้ยผู้ลำคนข้าง ข้างหลายคนอยู่ดิ
โอ้ข้างครับผมปู
ว่ามันข้างแล้วอื่นว่ามันเก็บปวดแล้วอื่น
เสียดายเลยปู
ชื่อว่าไร
โอ
เออแม่นอยู่อื
แม่นอยู่ปู
้
ม
ได้เงินหรือชื่อว่าไร
ครับ
ซื้อบ่ได้หลายปู่เอ้ย
ว่ามันว่าอีพอว่าบอกแล้ว ว่าฉัน
อืม
อีพอเราว่าปานนั้น แต่ว่ามันถือว่าไรเขาว่าขายหายว่าฉัน อืม พ่อกันยังบอกไปชื่อถ้ามองเขาขายกันยังว่า มองเขาว่าขายแล้วไปชื่อ
เออ เออ
พ่อกันยังว่าชื่อไร พ่อกันยังว่าเขาเขาขายให้
ปั๊มมันปั๊มมันหน่อยเขาก็ขายครับขาย
เออปั๊มน้อยๆเขาขายปั๊มง่ายๆเขาว่าขายพ่อกันยัง
อืม เนาะเออ
โอ
บอกอยู่นั่น
บอกแม่สม้พรไปเอา
เออ
ครับผม
อีนั่งสมพรพอมันถือว่าได้แท้
ปูบอกคักบอกเนี่ยปูเอ้ยครับ
อืมแม่น
ว่าเราบอกคักหรือว่าถือั
คร บครับบอกคักบอกเนี่ยปู
มันเป็นเราบอกคักนี่แหละหรือว่าถือ ขั้นให้ตีเอาขั้นได้
เออ
ตีจนหัวหยอง ไอ้นั่งสมพรแท้ตีเก่งก็มอง
ครับ
พา ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่ครับพ่อเก้าสิบห้าบาท พ่อเก้าสิบห้าดิพ่อ ฟังครับครับเก้าสิบห้า นั่นล่ะ เขาก็เลยว่าแล้วแต่ดวง ตามดวงนะลูกเนาะ
ครับ
ได้เงินจะเอาว่าได้ นั่นล่ะงั้นตีไปโตไม่ได้เลยนักเพียนได้ เก้าสิบห้าว่าฉันยังไปฝันอีกแล้วอีร่างของพ่อนะ วนไปฝันว่าเสียกระแรงว่าจะใช้อีกเลย โอ้ยจังสิหายว่าจังไร มารอบสองได้ไหมจังไว้ถุนให้อีร่างสมพ่อจังไว้ถุนให้อีร่างสมพ่อไรเอาจักหาทว่าว่ะ
โอ
แต่ว่าค่าถุนเรื่องเรื่องไทยเก่า
้
ว่าคักมากเลย อีนั่งรถแต่แม่ก็ไปห้องจังไร ไปห้องที่เก่า ที่เก่า คือว่าห้องเก้าหาเก้าหา
เออ
หาว่าแล้วจ้าว่าฉัน หาว่าได้เมื่อประเทศแม่นห้องกับว่าได้คือเก่ามันถือว่าได้กันยังว่า เขาว่าหายเนาะ นั่นแหละบุญมีแต่กรรมบัง นั่นแหละผู้ใดบุญมีแต่กรรมบังอดเอาสักครั้ง ทั้งเวลาใกล้ที่ได้แล้วล่ะ เพื่อนเจ้ามาใกล้แล้วได้เป็นบางคนคือเก่า แต่ว่าถามว่าได้หลายอยู่ดิคนได้หลายอยู่เด้อ
จ้า
ได้หลายอยู่ เออถามรับวันที่หนึ่งวันไหนไม่ว่าว่าไม่ หาว่าท่านเห็น ยังไม่เห็นเลยทำไมไม่เห็นเพราะว่า เอาเลขว่ามันออกไปจะขี้เดียดหลายวัน ถ้ามันออกไปเลขบนเก้าห้ามันใครอยู่วะท่าน
เอาสามมากันเนาะปูเนาะใครจะตายสิว่า
เอาไม่ก็ได้ดอก
อ่า
เขาว่าเช่าออกง่ายดอก
อืม
ครับ
วัดวันนี้วันหน้าก็ออกไม่คือเก่าวันที่สิบหกออกคือเก่านี่แหละ
ครับ
จ้า
เขาว่าได้ว่าว่าให้ออกนี่แห้งออกดีว่ะ
อืม
แห้งคัก
ให้มันแดงสวย
<laughs> เน่า
ใครว่าแดงเน่าตลอด ว่าคักมากนะ
ศูนย์มันอยู่ผิดตำแหน่งซื่อ
พอปล่อยอีกข้าว่าท่าน
ปู
ปล่อยไข่มดแดงอีกข้างว่าไม่พอว่าท่าน
ศูนย์อยู่คนละหม่องเนาะ
เออ
ครับอยู่ผิดตำแหน่ง
คือชื่อก้อนโมดอกว่าท่าน ไข่มดแดงกับเรา ชวนไปยังเข้าไปอยู่ทางหนา ฮะ
อืม
โอ
อยู่หม่องก้ลางก็ได้เนาะปูเนาะ
มันเป็นยังจังออกว่าหัวจักค้วามป่านนั่นเลย
โอ โอ้แม่นอีหลีปูเบา
เอาศูนย์มาไว้หม่องกลางก็ได้เนาะปูเนาะ
ปูเบานี่คิดออกปั๊บเลยปู
มันเป็นยังจังทับว่าถือพอบอกไข่มดแดง้
โอ
ไปยังมันสิตายสิถามเขาว่าไปไว้ทั้งหนา
อื
มันอยู่หนังด่าเขา
ม
ว่าคักว่าไหน แม่นว่าฉัน
ครับผม
จ้า
แม่น
ว่าออกให้หยังว่าขันเขาให้หยังขอถามถามเลยครับ บอกว่าไปอยู่ทั้งหนาไปยังจังแถแดงมาอยู่ทั้งนี้
เออ
โอ้ยว่ากับว่าไร คาดออกถามเก็ตชุด ชุด เก็ตก็ได้เลย
เออ
อ่า
ถามเก็ตชุดถามชุดเก็ตก็ได้เลย
เออ
มันออก
แม่น
แม่นอยู่ปู
พ่อว่าหาชาแตกนะ ชุดถามเก็ต
โอ้ยแม่นอีหลีเนาะ
ว่าท้องว่านาจะไปด่ามันคักๆแล้ว
เออเนาะ ปูเบา ปูเบาเก็บกันนึกออกเลย
ว่า
ว่าแตนึก
พอเลี้ยงไว้คักๆจังไงว่าถามให้พอจังไง
ว่าแตนึกออกเลยเนี่ยปู
ไปทับเลยก็ทับไปก็ถือเพื่อแบบ
เออ
เออ
ผู้ทับก็ว่าเห็นหูหูใด
<laughs>
ก็คือว่ากันแล้วว่า
อืม
ตั้งไหนจะมาโกงพออีกแล้ว ว่าคักว่าไหนว่าอีกแล้วล่ะมันแม่ความอีพอล่ะว่าแม่จังไรไปเลี้ยงไว้แล้วแม่
อืม
ว่าที่บังหูบังตาเขาผลสุดท้ายเขาตาดีกว่าเจะของ
<laughs>
มันก็เลยคางเหมือนเดิม เป็นหนังจัดเรียกว่าถือว่าต้องเนาะ
ครับ
จัดชุนไปไว้ทั้งหน้าจัดถามมาไว้กลาง จัดถามไปไว้ทั้งหน้าแล้วก็แล้วนะพอว่าแม่นวะ
แม่นครับ
เออกับพ่อถือได้ยาใช่ลูกหลาน
<laughs>
อันนี้จังไหนทั้งแท้แรงมาอยู่ทั้งที
เออ
ศูนย์สามเจ็ดโอ้ ลมชวนว่ะ เอาอีกแล้วอีพอเอาอีกแล้วว่าใช่ ใครมดแดงเราได้ว่าได้ออกจากเถื่อ
เออ
กันนอนจะมีแนวขันอยู่จังนั้นเป็นน้ำบักถามมาหลัง
อืม
อืม
ว่ารุ่นจะมาดีแล้วเรื่องบักถาม
อืม
แต่ไปไกลๆเพิ่งว่า เอ้า
ปูนี่อันนี้จานเจี๊ยบเลยเหรอค่าลอตเตอรี่แม่ครู่
มันนึกว่าออก ว่าจังไหนก็ว่าจังไหนก็
จานเจี๊ยบลอตเตอรี่แม่ครู่
ตาเจี๊ยบเหรอ
อ่า
อ๋อ ว่าคักว่าไงเนาะอีนาง
ถิ่มรางวัลให้เนาะปู
อีนางนก ว่าโชคแท้ว่าฉัน
อืม
เกือบว่าได้อยากว่าเอาน้ำว่าว่าฉันได้สิแบ่งให้
อืม
เกือบเกือบนั่นแหละคือว่าหายนะ
อื
ว่าฉันอีนางนกหนึ่งหกห้าทำไมว่าว่าหนึ่งเก้าห้าชาแนล
ม อืม แม่นอยู่มวนดันบนห้องเนาะปู
งวดว่าหันพอคือว่าอยู่มันก็เลยออกท้าย
แม่นอีหลีเด้อ นึกออกอีกแล้วปู
อีนางนกเก็บหนึ่งหกห้าชาแนล
อืม
ทำไมไม่ว่าหนึ่งเก้าห้าชาแนลให้มันแดงมันทัวค่ะ อืมมันยังคือไข่ก็ไข่มดแดงเน่าอยู่ดิ เท่าไรก็ได้แม่นบ่
ครับผม
มาคักว่าแม่ งวดถึงว่าได้อีกว่าพออีนางนกเก็บ
คักกว่าเก่าเนาะปู
ป้าที่โท
อื
อืม
ถือว่าร้อยเอาหลายก็มองถือว่า
ม อืม
เออ
ย่านอยู่เด้
ญาตินี่เนาะปูบาน
อย่านอยู่ได้งวดถือว่า
ญาติแลนแซงแม่ครู่อยู่
ระวังให้ดีแล้วระวังให้ดีได้เงินร้อยไปเอาเด้อ
โอ
ว่ามัน้ธรรมดาเว้ย
อืม
เออถ้าเบิ่งว่าเชียพอ
จ้าปู
สิได้หลายกว่าเก่าอยู่
สาธุค่ะ
เออท่องได้หลายกว่าเก่าหรอกพอเบิ่ง เอองวดถือว่าวันที่สิบหกนี่นะ
สิบหกเนาะปู
วันที่สิบหก เหลืออีกทิพหามือออกคือเก่าทิพหามือออกคือเก่า
โอ้
ว่าเกินว่าก่ายไหมทิพหาไหม
อีกสิบห้ามื้อแล้วปู
เออทิพหาไหมว่าเกินว่าก่ายไหม ขั้นว่าทิพทีกับว่าแมวเพราะว่ามือนี่ตัดออกซะ
ครับ
เลขออกแล้วแม่นว่า
ครับผม
อืม
ทิพหก ตัดออกหนึ่งวันเหลือเท่าไหร่
อืม
เหลือสิบห้าไหม
สิบห้า
ครับผม
ได้หรอถ้าว่าเหลือสิบห้าก็เขียนไว้
โอ้เขียนไว้เนาะปู
การเริ่ม
อืม
อาทิว่าพอตัวอีก อาทิว่าแต่ว่าเว่าเช่าเว่าน้ำพอแล้วแห้งดีว่าเว่าน้ำพอพอกับขาดคือกัน ให้พ่อได้ท่างานจักงวดได้ แต่ว่าว่าคือแบบงวดว่าได้ท่างานไทย
อืม
ลูกหลานก็คือแต่ว่าเฮ็ดบุญน้ำคือเก่าหลายอีพอเอ้ย ผู้โชคกะโชคผู้ว่าโชคกะเฮ็ดบุญคือเก่านั่นแหละว่าจันทา เออ กะดีอยู่ดอกพวกอ่ะอ่ะอ่ะ
ปูคะ
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันค่ะของผู้ใดล่ะ
ของของก้อยล่ะปู
อีนั่งกองก้อยเอามาสัญญาว่าจังไรกะเฮ็ดมา
จ้า
พูดแล้วห้ามคืนคำนะไม่ได้นะ
จ้า จ้าปูจ้า
ไม่ได้นะจำไว้นะ หลังแหวนมา จำได้ไหม
จ้า
จำได้ไหม
จำได้จ้าปู
ปู
คำไหนคือคำนั้นวะ
จ้า
อืม ค่ะคือหลัง หลังแหวน อันนี้เขาเออหลังแหวน
อื
ใครดิดิว่าใช้หานิ้วคือบักเสียเลย ถ้าบักเสียเตือน
อืม
วัยรุ่นพอถือร่องใช้จักหา ว่าถือกำเขาได้ว่าหวัง นิ้วโป้เขาถือเขาได้หวัง อันนี้แค่สองนิ้วเนาะ
จ้า
ว่าใช้หอดหา ว่าว่านาคือใช้หาเท่าไหร่
อืม
อืม
คือใช้ให้มันครบหาหรือเปล่า แล้วก็จำไว้นะว่าสัญญาว่าอย่างนั้น
จ้า
นั่น สัญญาเป็นสัญญาอีนางกองก่อยงวดนี้ได้โชคได้ราบเหมือนกัน ให้รางวัลชมเชย รางวัลปลอบใจ ว่าหวางว่าง่ายหรอกให้ก็ได้ เออที่ชาหาแสนก็เอาหรอก ฟ้าแล้วว่าไปแต่ขี้เดียดหลาย แล้วว่าให้ลูกอิจฉาหลายว่า ให้ตะคนใกล้ๆให้ตะคนใกล้ๆนั่นล่ะ ฮักหลายฮักอีนักกองกอยว่าฉันว่า เออ ฮักกูเฮ็ดที่ตายฮักเขาให้กินที่ตายยังว่าให้กูทุกวัน ว่าทุกวันเครียดหลาย แต่อีนั่งหนักไงนั่งอยู่แห้งไก่ยังว่าอะไรจากว่า
จ้ะปู
ไม่ต้องไปเปรียบเทียบคนไกลและคนใกล้นะลูก มันแล้วแต่ดวงวาสนาชิ้นชะตาผ้าถูกชิ้นชะตาผ้าหางผ้าไว้
จ้า
อยู่ที่บุญศีลทานลูก อยู่ที่การกระทำด้วย แม่นวะ
จ้า
จ้า
เอาคนดีว่าสิได้อยู่ในคุกแม่นวะ
จ้า
เออ
ก็ไม่จะคนชั่วตัว เออคุกเขาว่าได้เอาไว้จะขังหมาเด้อว่าที่เขาอ่ะ บอกกันอย่างนี้อยู่นี่ เออเขาขังคนทำผิด ก็เหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกันกับบาปบุญคุณโทษนั่นแหละ ถึงเวลา จะพิจารณาเองถามว่าอีนางก่อนก่อนง่วนว่าป้าที่เราให้เป็นไห้ก็เก่า
เป็นไห้ก็เก่าเนาะปู
วัดนี้ระบาดถือว่าอะไรรู้ดีเป็นไห้ได้
อืม
โทรทัศน์ใหม่ค่ะค่ะ พ่อจะเป่าทวงแต่หัวปี มันถือว่าได้นอนได้ก็ว่าได้นอนพ่อ วานไม่ใช่ว่าได้นอนค่ะบาท จากนั้นอีหยังเป็นหยังพอเอ้ยขั้นบอกเพิ่นผิดเพิ่นกะจมว่าท่าน เออก็อยากให้ถึงว่าทุกผู้ทุกคนนั่นแหละว่าท่าน
จ้า
ขั้นชื่อตัวเดียวโดโดว่าก็ชื่อว่าได้หรอกขนาดปล่อยหลายตัววันนี้เขายังกันอยู่ ว่าคักมากเลย ป้า ที่เก้าที่กันวันไหนยัง ว่าขายให้ยุคเก่าหา ว่าขี่ได้แต่เจ้ามือกัน ว่าคักมากเลย
เก้าเจ็ดกับไฟกันที่ปู
ปล่อยกันว่าท่านอ้อมข้างอ้อมแถวเก้าหา เว้าไปใช้กับว่าปล่อยเนาะ
จ้า
เว้าไปใช้ กับว่าว่าปล่อยไปเลยเก้าห้ากับว่าว่านี่
อืม
เก้าเจ็ดพอว่า เก้าสี่พอว่าเก้าศูนย์ ว่าปานไหนกับว่าว่าได้เก้าห้าคือเก้า มันก็ไม่ที่ไปแล้วก็ไม่ที่มา เออพระถังกระจายก็เก้าสิบห้าคน จังสิจมคืนพ่อกระบอก อีนั่งสมพ่อถึงเนี่ยบ้านก็ให้ค่าน้ำมันเก้าสิบห้ากระบอก อีนั่งนกเจี๊ยบถึงไปทำบุญกับอาหารให้
อืมแม่นอีหลีปู
ครับผม
เออ
อืม
อีนั่งหลาไว้ที่ปากทำบุญน้
ครับ
สาธุ
ำเออพ่อกะเลยว่าพ่อกะฝากไปน้ำได้จักเก้าสิบห้าแหละ
ครับผม
อืม
ฝากไปห่วมบุญเด้อว่าฉันพ่อว่า ได้ยินว่าฉันมาหาให้
ลอตเตอรี่ว่าหาเฮงไปหอบเอาเนาะ
ได้ยินอยู่ครับ
กาจังฉันตัว
อืม
พ่อบอกให้พ่อตัวฉัน
อืม
พ่อกะว่าอยู่ไหน
ครับผม
อืม
เด้งเราด้วยกับบักเสียเอกได้ว่าฉันใครจะมาว่าแถถอดแหวนแหวน
ครับ <laughs>
มันใครไปว่าถอดแหวนขี่
ครับ ครับ
ถอดแหวนแหวน แหวนไปเอารถไปเขาไปแล้วพอว่าฉันว่าจะว่าท่าน
ปูก็ย่านแตะลูกหลานบ่ได้นะครับเนาะ
มือต่อมาเพิ่นเอามาให้อยู่ปู่
เออเก้าสิบห้า
จ้า
พ่อกะว่าเก้าสิบห้าว่าว่า
กินแล้วรวยก็ได้อยู่จ้า
ได้ว่าได้พ่อกะบอกไปจังทัน
ครับ
แล้วแต่บุญวาสนานะลูกเนาะ
ครับ
จ้า
เออว่าได้ว่ามีเอาไหมนะลูกเนาะอธิษฐานจิตพ่อกะเห็นทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ ด้วยบุญบารมีสร้างมาว่าทอกันนะลูกเนาะ
ปูแห่งยานย่านตะลูกตะหลานบ่ได้เนาะปูเนาะ
เออพ่อก็อยากให้ลูกหลานได้เมื่อทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ เออแต่ว่ามันว่าได้ก็จำเป็นนะลูกเนาะ เออว่าได้งวดวันที่หนึ่งเอางวดวันที่สิบหก ขั้นว่าได้วันที่สิบหกก็เอาวันที่หนึ่ง
ครับ
ขั้นมือใดเขามีกิจการงานเขาอาจจะเรียนเป็นวันที่สองก็เอาวันที่สอง บางครั้งมาแน่อีกเขา เขาว่าค่อยเลื่อนหรอก เขาเสียออกแต่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเท่านั้นนะ เขาว่าค่อยเลื่อน
งวดนี้งวดสิมาก็อยากได้แล้วเด้อปู่
เอาอีกแล้ว ผู้รักคนเขาโรงพยาบาลว่าท่านออก
เสีย เสีย เสียเอกว่าในบ้านขึ้นมาปู
รถวีบอกมารับด่วนนะมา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 รับด่วนมารับด่วน
เสีย เสียเอกมันขึ้นมาเมื่อนี้
หนึ่งหกหกเก้ามารับคนด่วน
เออ
เป็นอะไรตายเขาว่าช็อกตาย คือแรกร้ายที่ว่าเหมือนหลาย ไปฟื้นที่โรงพยาบาลกันไหม หัวใจว่าย เหมือนตายตาย สู้ว่าไหวว่า กูตายแท้กูรุ่นหลายเก้าศูนย์ว่าตาย ห้าออกมาออกเก้าหักกูก็หายทวนขับตัวว่า วันนี้แห้งว่ารุ่นเลขบนว่าตายว่ากูว่ามันถือออกเจ็ด ศูนย์สาม เจ็ดว่าจะตายตื้มวันนี้ว่าฟื้นเลย กูว่าอยากรับรู้นังแล้ว ในชีวิตนี่ว่า กูแรกกูว่ากินฮอดเขา ว่าเป็นห่านนะคนก็ได้ เออมีรักจิตใจเนาะจิตใจ อยากให้กำลังใจ อยากให้มีกำลังใจ ขาดกำลังใจอีพ่อเออ ชุดนี้ให้ไม่ชื่อว่าขาดกำลังใจแล้วพอแล้วว่า งวดหน้า เดี๋ยวพ่อสิส่งกำลังใจให้ไว้ คนเราต้องต่อสู้ไหมวะ
ครับผม
วันพระมันมีหนเดียว มันมีหลายหน อาทิตย์หนึ่งมีเพียงหนึ่งวันพระไหมวะ
จ้า
อาทิตย์หนึ่งมีเพียงหนึ่ง ได้ทางบุญน้ำกันหรือเปล่า
อืมน้ำมะพร้าวเนี่ยปู
ปูน้ำมะพร้าวปู
เออ ข้าจะเว้าหลายว่าท่าน แล้วสิเรื่องกินน้ำหมักผ้า เว้าคักเว้าแน่นะอีพ่อกระดาษว่า คนแห้งว่าถือเลยแห้งเว้าเลยว่า แห้งสูนแล้วพอสูนหลายเด้อ ได้แห้งน้ำหมักผ้าหัวหนาเด้อว่าท่านเขาว่า ว่าสูนคักสูนแน่แท้ว่าท่านว่า สูนไม่มีคุณค่าต้องมีค่าเป็นหนัง สูนว่าไม่คุณค่างวดที่มาไม่ต้องสูนไม่มีคุณค่าเลย พอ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 ได้ที่รู้หลายก็ ที่รู้หลายมันมีความหมาย
อืม
ยืมเราด้วยสงสัย ทำไมน้อยก็เริ่มสงสัย
นอนรับเหรอปูสบายหน่อย
สงสัยตะโดนอะไรล่ะพ่อ
เฮ็ดที่พ่อว่าเขาเอิ้นว่าหยัง นับได้ก็นับตัวนับว่าได้ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
หนึ่งละพ่อ
ก็แล้วแต่จะนับเป็นศูนย์ก็แล้วแต่ จะนับเป็นห้าก็แล้วแต่เพราะว่ามันชี้แก่แด่อยู่อย่างนี้
อืม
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 จำไว้นะผู้นี้
<laughs>
เดี๋ยวจะเจอไม้เรียวครูนะ พูดให้ดีนะถ้าทำการบ้านไม่ถูกเดี๋ยวจะเจอไม้เรียวนะผู้นี้
นี่
ครูบอกว่าจังถือเลยเดี๋ยวจะเจอไม้เรียวนะว่าว่าเลยต้องชี้ขึ้นว่านะ
อืม
จำไว้นะนักเรียนว่าฉันเลยครู่ก็ได้ สอนนักเรียนกับเฮ็ดจังสันเฮ็ดเฮ็ดพ่อว่าแพ้แว่จังสันนะ แต่ว่ามืออื่นจังถึงมีอารมณ์สอนนักเรียนว่า ครูก็เก็บหนักเหมือนกัน อีพ่อ ว่าฉันบักหลาพ่อ คุณครูพูดไม่ออกแล้วนะอีพ่อนะว่าฉันว่า เจ็บหนักแล้วนะเพราะว่านกแกงแวนมันห้องถี่เก้าถี่เก้า มันทำไมมันห้องห้าเก้าว่าฉันว่า
อืม
แล้วก็ได้แล้วก็ได้ใจเย็นๆใจเย็นๆ ทิพหามือเจอกันเพื่อนนึงทิพหามือเจอกันเพื่อนมึงหูจักว่า
ครับ
ครับ
จ้า
เจอกับไผ่หูจักว่าล่ะ ทิพหามือเจอกันเพื่อนนึง เจอกับกองฉลาก
เจอว่าผู้ใดสิถวายอืม เออ คันเขาประกาศออกมาผู้ลังคนก็หงายตึมผู้ลังคนก็โต๊ะมึงห้องเหลือใจหลายว่ามันห้องถือว่าแม่งเลย กูเขียนไว้แล้วว่าฉัน กูเชียกไปเอาเก้าที่เห็นว่าว่า มันจังว่าเก้าหาว่ามึงว่าฉัน ว่ามันห้องถือว่าแม่งเลย ห้องเหลือใจกันนั่น คักแรงเนาะคักแรงยังว่า พอ วันที่สิบหก มีการบ้านว่าพ่ออีนั่งกองกอยว่าเสียเอาไปฝันว่าฉัน
อืม
วันที่สิบหกใช่ไหมลูก
จ้า
วันที่สิบหก ไปทำบุญวันที่เกิดใช่ไหม
จะทำบุญวันที่
จ้า
ไปทำบุญวันที่เกิดกับวันที่เก้า
ที่เจ็ดที่เก้าจ้ะ
วันที่เกิดกับวันที่เก้าไม่ใช่วันที่เก้านะวันที่เกิดก่อนวันที่เก้านะ
ค่ะ
อืมนั่นแหละ เคยพากันไปทางบุญกับพากันไปเพื่อไม่เดือน ไม่เดือนนี่ดิ อืม นั่งละพ่อหูแล้วเองนั่งหลาแกงว่าว่า แกงมาแล้วเรียบร้อย พอ วัดปูเททองวันที่เกิดแล้วพอ เออแล้วกะวัดป่าโน่นเจ้าป่าวันที่เก้าแล้วพอ รับรู้รับทราบ พอรับทราบเราเปลี่ยนวะเปลี่ยนว่าไรเพราะว่าเราจองไว้แล้ว
ครับผม
จังถ้าเขาถือว่าจองกับถิ่นแม่ละ
ครับ
ไปเปลี่ยนได้จังไหน คนอัตตาหน้าหลาดเปลี่ยนว่าไรเปลี่ยนว่าไร เอาตามนั้นเด้อเอาตามวันเวลาที่เพิ่นกำหนดมาให้
ครับ
วัดโน่นเจ้าป่าพ่อกำหนดให้วันที่เก้า พ่อกำหนดเองนี่วันที่เก้า
ครับผม
ว่าน่ะมือฉันวันดีแล้วลูกเด้อไปไปทางบุญน้ำกัน อืม ว่าไม่อีหยังหรอกอย่าไปคิดหลายอืม ที่ได้พรหรือหรอกใจเย็นๆอารมณ์ดี อารมณ์ดี เดี๋ยวพ่อก็มีรางวัลอืม เฮ็ดมือไรก็ได้ดอกใจเย็นๆอืม เอาเอาแค่นี้ละ
จ้ะ
อย่าเอาหลายนะมันปวดหัวอืม แต่ผู้นอนหายยุบกับว่าท่านตื่นกับไม่เลย กูเจ็บปวดหลายว่าท่าน ว่ามันไปฉีดยามาทางแท้ ทางแท้คือเรียกว่าถือ คือว่าถือโตมัน เอางานหน้าเอาไว้นะลูกเนาะ
ครับ
เอา อันนี้โชคไม่ลาบไม่โชคไม่หวานหายยุดีไม่แห้งแล้วลูกเด้อทุกผู้ทุกคนเอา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 